นี้อาจารย์โบวี่นะคะจะมาไขความลับนะคะที่เป็นเทคนิคขั้นสูงและนะคะทางเลือกของวิชาชีพอีกหนึ่งสายอาชีพที่จะให้หลายๆคนนะคะเอาไปสร้างรายได้นะคะไม่ว่าจะเป็นยุคโควิดหรือยุคไหนก็ตามคุณจำไว้ ผู้หญิงไม่มีวันหยุดสวยเพราะฉะนั้นค่ะ เมื่อยังมีคนอยากสวยอยู่เรามาช่วยแก้ปัญหาผิวหน้าให้ผู้หญิงทุกคนและรวมถึงผู้ชายนะคะเด็กวัยรุ่นนะคะทำได้หมดเลยวันนี้อาจารย์จะมาให้คำตอบนะคะการนวดหน้าสลายสิวบางคนบอกว่าอาจารย์สิวมันออกได้ยังไงนะคะอันนี้เป็นคำถามยอดฮิตเนาะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ บางคนบอกว่าเอ๊ะที่อาจารย์นวดออกมาสิวออกเยอะๆเฮ้ย มันเป็นครีมหรือเปล่าคะมันเป็นครีมหรือเปล่ามันเป็นแบบพวกเจลขัดผิวที่ขัดแล้วแบบมันมีเหมือนเป็นขี้ไคลออกมาหรือเปล่าอาจารย์จะบอกเลยว่านั่นไม่ใช่ขี้ไคลนะคะ เจลขัดผิวที่คุณขัดแล้วเห็นว่ามันออกมาเขาเรียกว่า peeling gel อ่ะดูนะเดี๋ยวอาจารย์จะมีมาให้ดูนะคะเพราะว่าลักษณะของเจลนะคะเจลก็คือเนื้อเจลนะคะ เวลาที่ขัดไปแล้วนะคะ อันนี้ก็คือหนึ่งใน peeling gel เนาะเวลาที่ขัดไปนะคะ เขาจะทำความสะอาดได้แค่เซลล์ผิวชั้นบนที่ตายแล้วนะคะเซลล์ผิวหนังคนเรามีหลายชั้นมากโดยเฉพาะแค่เซลล์ผิวหนังกำพร้าอย่างเดียวมีทั้งหมด5ชั้นนะคะเดี๋ยวอาจารย์จะให้บอกในเรื่องนี้ทีนี้มาดูในเรื่องของเจลนะคะถ้าเป็น peeling gel จะเป็นแบบนี้นี่คือเจลนะคะ เจลเป็นแบบนี้นะคะเวลาที่เราขัดไปเจลเขาจะเป็นอย่างนี้ ลมอากาศนะคะจะทำให้ตัวเจลแห้งระเหือดออกไปนะคะพอระเหือดออกไปนะคะในเจลส่วนใหญ่จะมีอะไรจะมีแอลกอฮอล์ค่ะพอแอลกอฮอล์เจอกับอากาศทำให้แห้งพอแห้งปุ๊บ สิ่งที่ออกมาคือตัวเจลแข็งค่ะแล้วจับตัวเป็นก้อนแบบนี้ค่ะเห็นไหมคะนี่คือเจลนะคะขัดยังไงก็ออกค่ะเพราะว่ามันคือเจลนะคะเจลที่มีแอลกอฮอล์อยู่แล้วพอโดนกับอากาศปุ๊บนะคะเจลก็เริ่มจับตัวกันเป็นก้อนแล้วก็หลุดออกมานี่คือเจลค่ะเข้าใจไหมคะ นี่คือเจล นะแยกกันก่อนนะคะการนวดสลายสิวไม่ใช่การเอา peeling gel ไปลงบนหน้าของลูกค้าแล้วที่หลุดมามันไม่ใช่ตัวเจลไม่ใช่ตัวครีมใดๆนะคะดูก่อนนะ ในเรื่องของการนวดสลายสิวนวดสลายสิวทำได้กับคนที่เป็นอะไรบ้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่มีสิวหรือไม่มีสิวนะคะแค่ผิวหน้าคุณหยาบกร้านแค่คุณแต่งหน้าบ่อยแค่คุณชีวิตนี้ยังไม่เคยดีท็อกผิวเลยนะคะก็ควรจะทำค่ะถ้าคุณยังเป็นคนที่มีรูขุมขนอยู่ ทุกหน้าสามารถนวดเอาเซลล์ผิวเสื่อมสภาพที่ตายแล้วออกไปบางคนบอกว่าทาครีมอะไรก็ไม่ค่อยซึมเลยไม่ค่อยเห็นผลเลยเพราะอะไรเพราะไม่เคยเอาเซลล์ผิวเสื่อมสภาพออกมันเกิดการทับถมกันชั้นผิวหนาขึ้นเรื่อยๆสิ่งสกปรกอุดตันฝังอยู่ตามร่องรูขุมขนนะคะทำให้ทาครีมอะไรไปก็ไม่ดูดซึมเพราะมันจะเป็นแค่เซลล์บางๆที่พร้อมจะผลัดออกไปได้อยู่ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นนะคะ การเอาเซลล์ผิวออกโดยการนวดสลายสิวจะช่วยเปิดผิวใหม่ให้สดใสแข็งแรงขึ้นแล้วผิวคุณก็จะสามารถดูดกินอาหาร อาหารนั้นคืออะไรครีมบำรุงต่างๆที่คุณทาเข้าไปนั่นแหละค่ะมันจะทำให้ส่งเสริมให้ประสิทธิภาพของครีมบำรุงต่างๆเห็นผลได้ดียิ่งขึ้นโอเคไหมคะทีนี้เรามาดูกันว่า คำถามยอดฮิตตลอดกาลนวดสลายสิวที่หลุดมาคือสิวจริงหรือเปล่าแล้วทำไมมันถึงหลุดได้ ใครอยากรู้แชร์ไลฟ์นี้ออกไปอีกนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะอย่าดูอย่างเดียวนะคะแชร์ด้วยโอเคไหมคะแลกเปลี่ยนกันแชร์ด้วยเพราะอะไรนะคะคนมองหาอาชีพมีอยู่อีกเยอะและคนที่สนใจอยากจะทำแต่ลังเลไม่แน่ใจไม่มั่นใจบางคนบอกว่าไปเอาคลิปของคนอื่นเขามาหรือเปล่า ทีนี้มาดูกันดูลักษณะของครีมที่ใช้ก่อน ผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในการนวดสลายสิวนะคะเป็นครีมนวดสลายสิวออร์แกนิกนะคะอาจารย์จะบีบให้ดูตรงนี้นะคะที่มือก่อนดูว่ามันหลุดออกมาได้เหมือน peeling gel ที่ทดสอบให้ดูเมื่อสักครู่นี้หรือเปล่านะคะมาดูนะ นี่คือครีมนวดสลายสิวไม่ใช่เจลตัวเมื่อกี้แล้วนะคะไม่เหมือนกันนะคะมาดูนะ ครีมนวดสลายสิวนะคะทาไปแล้วเป็นยังไงคะ พอโดนกับผิวหนังค่ะเปลี่ยนเป็นน้ำมันค่ะ ถ้าไม่ได้ลงกับผิวหน้าและไม่ได้มีเทคนิควิธีการ ในการนวดที่ถูกต้อง ทำยังไงก็ไม่มีอะไรหลุดออกมาค่ะดูเลยเห็นไหมของจริงคือ ไม่มีอะไรหลุดค่ะดูกันให้ชัดๆนะคะ เห็นไหมคะ ถูยังไงค่ะถูไปเลยค่ะเป็นชั่วโมงก็ไม่มีอะไรหลุดออกมาค่ะ ดูนะคะ ถูไปถูไปเห็นไหม มันเปลี่ยนเป็นน้ำมันเรียบร้อยแล้วนะคะเปลี่ยนเป็นน้ำมันเรียบร้อยแล้วยังไงก็ไม่หลุดค่ะการนวดสลายสิวทำที่ไหนได้บ้างมีคนถามอาจารย์ว่าเอาไปนวดหลังได้ไหมคะมีสิวที่หลังมีสิวที่ก้นอย่างเงี้ย เอาไปนวดได้ไหมมีสิวที่หน้าอกเอาไปนวดได้ไหมอาจารย์จะบอกเลยว่าไม่ได้ค่ะต่อให้มีครีมหลอดนี้คุณก็เอาไปนวดไม่ได้ค่ะถ้าไม่ได้เรียนมาเฉพาะทางในเรื่องของการนวดสลายสิวเนาะไม่ได้รู้เทคนิควิธีและ ต่อให้เรียนมาเอาไปนวดจุดอื่นก็ไม่ออกค่ะเพราะว่าลักษณะของรูขุมขนและต่อมท่อต่อมน้ำเหลืองต่างกันนะคะเห็นไหมเนี่ยนวดตั้งนานแล้วยังไม่หลุดยังไม่มีอะไรหลุดออกมาเลยแต่เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพอลงที่หน้าแล้วมันจะหลุดหรือเปล่าโอเคไหมนะคะ อ่ะ บางคนบอกว่าอาจารย์ แค่ขอซื้อครีมได้ไหมขอซื้อครีมได้ไหมอย่างเดียวนะคะแล้วเอาไปทำเอง พังแน่นอนค่ะหน้าพังนะคะ ถ้าคุณลงหน้าตัวเองหน้าตัวเองก็พังค่ะแล้วเดี๋ยวจะกลายเป็นสิวเรื้อรังเพราะมันจะดันขึ้นมาและถ้าเอาไปลงหน้าคนอื่นหน้าลูกค้าหน้าลูกค้าก็จะพังนะคะถ้าไม่ได้เรียนก่อนเนาะต้องบอกไว้ก่อนนะคะที่รักขา นี่คือความปลอดภัยระดับประเทศเลยนะคะ เพราะว่าหน้าใครใครก็รักโอเคไหมทีนี้มาลองก่อนดูหน้าลูกค้าท่านนี้ไว้นะคะ ตอนนี้นะคะอ่ะ ดูหน้านางแบบไว้นะคะ นี่คือหน้านางแบบเนาะ จะมีความหยาบกร้านนะคะ มองไม่เห็นไม่มีสิวอักเสบเลยนะคะ แต่ถ้าสัมผัสดูจะรู้ว่าผิวสาก หยาบกร้านนิดหนึ่งนะคะ รูขุมขนกว้างชัดเจนเลยนะคะ ลูกกา นางแบบท่านนี้นะคะทำงานอยู่หน้าเตานะคะ อยู่หน้าเตาขายอาหารเนาะก็จะโดนความร้อนโดนฝุ่นโดนควันอะไรตลอด การอุดตันเยอะแล้วก็นะคะ การอุดตันใต้คางก็เยอะทุกส่วนเลยนะคะ แล้วก็มีฝ้านะคะ มีฝ้าจางๆ พวกนี้จะช่วยทำให้ผิวโดยรวมดีขึ้นทั้งหมด รวมถึงสีผิวด่างดำที่ไม่สม่ำเสมอกันเห็นไหมตรงนี้จะบริเวณนี้จะดูขาวกว่า ตรงนี้บริเวณนี้จะดูหมองกว่าเห็นไหมคะ สีผิวไม่สม่ำเสมอรวมถึงจุดด่างดำสิ่งต่างๆ เหล่านี้สามารถเคลียร์ให้ดีขึ้นได้นะคะอ่ะ เดี๋ยวอาจารย์จะลงครีมให้ดูนะคะ แต่เทคนิคเฉพาะบางอย่างอาจารย์ก็ต้องขอปิดไว้ให้เป็นเทคนิคเฉพาะของฉัตรของสถาบันโอเคไหมคะนี้มันยังไม่ถึงการนวดนะ อันนี้เป็นขั้นตอนของการวนครีมเฉยๆนะคะ เรามาวนครีมกันนะคะครีมผลิตภัณฑ์ตัวนี้จะเปลี่ยนเป็นน้ำมันนะคะ เปลี่ยนเป็นน้ำมันเคลือบไปกับผิวเลย เพราะฉะนั้นจะไม่เห็นแล้วไอ้ตัวคราบขาวๆ และสิ่งที่ออกมาก็คือไม่ใช่การสครับเหมือนกับตัว peeling gel หรือครีมลอกผิวต่างๆที่บอกนะคะ เดี๋ยวจะมาให้คำตอบกันด้วยนะคะ ในเรื่องของที่ว่า นวดสลายสิวนะคะ ผลัดเซลล์มันจะทำให้หน้าบางหรือเปล่า นะคะใครอยากรู้เรื่องนี้บ้างทำให้หน้าบางหรือเปล่าคะขอแชร์ได้เลยค่ะ คุณสติธรยินดีค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ แบ่งปันกันออกไปเนาะมันเป็นอะไรมันเป็นอาชีพได้นะคะ มันต่อยอดเป็นอาชีพให้กับผู้คนได้อย่างมากมายมหาศาลเลยนะคะ คุณคิดดูในโลกใบนี้ เราเดินผ่านหน้าปากซอยบ้าน เจอคนมีสิวกี่คนคะ จริงไหมเจอคนหน้าหมองคล้ำเจอคนเป็นฝ้านะคะ เจอคน มีจุดด่างดำเยอะๆนะคะ เจอกี่คนแล้วคุณคิดดูคุณช่วยแก้ปัญหาของให้คนผู้คนเหล่านั้นได้มากขนาดไหน และงานที่จะทำให้เรา รวยได้ งานที่จะทำให้เราเติบโตได้คืองานที่แก้ปัญหาให้ผู้คนค่ะ โอเคไหมคะ งานที่แก้ปัญหาให้ผู้คนค่ะเนาะเขาไม่ต้องไปโดนสารเคมีนะคะ ผลิตภัณฑ์ที่ใช้ทุกตัวเป็นออร์แกนิกนะคะเคลมแน่นอนว่าออร์แกนิกเพราะว่าอาจารย์ใช้ดูแลลูกค้ามานานแล้ว แล้วก็สอนนักเรียนมานานมากแล้วนะคะ การันตีแน่นอนอ่ะ ทีนี้ เรียบร้อยนะคะ ทาครีมแล้วอย่างไรต่อนะคะอ่ะมาดูกันนะ ทาครีมอย่างเดียวนวดไปหลุดไหมคะอาจารย์ดูเลย ดูชัดๆนะคะอ่ะ นวดแบบมีครีมอย่างเดียวหลุดไหมคะ ไม่มีอะไรหลุดเลยนะคะ นี่คือการนวดที่ไม่ถูกต้องนะบอกไว้ก่อนนะคะไม่ใช่ท่าของการนวดสลายสิวนะคะ บอกให้ทราบวันนี้นะคะไม่ใช่ว่ามันจะหลุดง่ายๆแบบนั้นถ้าคุณไม่รู้เทคนิคโอเคไหมคะดูนะหลุดไหมคะ ไม่มีเลยจ้าไม่มีอะไรหลุดเลยจ้านะโอเคทีนี้ทำอย่างไรจะหลุดพักชมโฆษณาสักครู่นะคะดูเฉพาะหน้าอาจารย์อย่างเดียวนะคะ ในเรื่องของเทคนิคชั้นสูงนะคะเราก็ต้องให้เกียรตินะคะเราก็ต้องให้เกียรตินะคะเจ้าของวิชาด้วยนะคะ จะทำการกดจุดเดรนต่อมน้ำเหลืองนะคะ Secret Top Secret ของความเป็นสถาบันเลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันหลังการนวดอีกทีหลังการกดจุดแล้วว่านวดออกหรือไม่นะคะจริงหรือเปล่าอาจารย์โม้หรือเปล่าคะที่หลุดออกมามันอะไรคะมันของจริงมันคืออะไร เดี๋ยวเรามาดูกันนะ กดจุดต่อมน้ำเหลืองทั้งหมด20จุดนะคะ เดรนต่อมน้ำเหลืองเสร็จแล้วนะคะขอโทษนะคะโอเคให้นางแบบนอนพักก่อนนะคะพักเพื่อให้ ระบบท่อน้ำเหลืองเขามีการไหลเวียนนะคะขับถ่ายของเสียเอาออกมา ทีนี้เรามาคุยกันก่อนดีกว่าคนที่อยากรู้คำตอบอยากได้คำตอบว่าเฮ้ย ทำไมคะอาจารย์การนวดสลายสิวสิวถึงออกมาได้อยากรู้ในเชิงวิชาการไหม นี่คือโมเดลของชั้นผิวหนังค่ะ ชั้นผิวหนังของมนุษย์เรามีทั้งหมดกี่ชั้นคะโหมีเยอะมากนะคะไม่ต้องอธิบายเป็นทางเทคนิคศัพท์กันทางวิชาการก็แล้วกันเอาแบบเข้าใจง่ายๆชั้นผิวหนังกำพร้านะคะชั้นบนสุดคือเนี่ยที่เราเอามือไปจับได้เนี่ย มันคือชั้นผิวหนังที่ไม่มีหลอดเลือดไม่มีเส้นเลือดไม่มี ต่อมใดๆทั้งสิ้น โอเคไหมคะไม่มีต่อมอะไรทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ได้มีการผลัดเซลล์เอาชั้นนี้ออกมันจะเกิดการทับถมของสิ่งสกปรกนะคะเกิดการทับถมของฝุ่นควัน PM 2.5 มลภาวะฝุ่นควันใครทำงานหน้าเตาก็จะมีคราบน้ำมันเขม่าต่างๆเกาะอยู่บนชั้นนี้นะคะใครทำงานเป็นช่างเสริมสวยใครทำงานเป็นก็จะมีสารเคมีต่างๆที่ลอยอยู่ในอากาศเกาะอยู่ชั้นนี้นะคะแล้วก็คราบเครื่องสำอางแม้ใครจะไม่ได้แต่งหน้าไม่ได้ทาเครื่องสำอางคุณแค่ลงแป้งฝุ่นแป้งฝุ่นที่คุณทาก็จะเข้าไปอยู่ในรูขุมขน ครีมกันแดดที่คุณทาก็จะเข้าไปอยู่ในรูขุมขนแล้วก็เคลือบอยู่บริเวณชั้นผิวหนังกำพร้าชั้นบนนี้ เมื่อเกิดการทับถมกันมากๆเข้านะคะ ถ้าทำความสะอาดหน้าไม่ดีพอจะเกิดการดันสิ่งสกปรกเข้าไปในรูขุมขนและทำให้เกิดการอุดตันจากชั้นบนลงด้านล่างโอเคไหมคะการอุดตันเกิดได้จาก2กรณีคือกรณีแรกเกิดการอุดตันจากชั้นบนลงด้านล่างอุดตันจากรูขุมขนลงไปและจะทำให้เกิดจุดริ้วรอยด่างดำทำให้เกิดริ้วรอยเหี่ยวย่นผิวแห้งขาดน้ำทาครีมบำรุงอะไรไปก็ไม่ดูดซึมไม่ยอมกินครีมบำรุง ไม่เห็นผลจึงทำให้ผิวแห้งเหี่ยวขาดน้ำแบบนี้ แต่ถ้ามีการนวดสลายแล้วเอาเซลล์ผิวชั้นบนอันนี้ออกไป เวลาที่เราลงครีมบำรุงลง ครีมลดริ้วรอยครีมหน้ากระจ่างใสอะไรก็ตาม มันจะเกิดการดูดซึม ผิวหนังชั้นถัดไปจะมีหลอดเลือดจะมีต่อมท่อต่างๆนะคะในการลำเลียงสารอาหารเพื่อไปหล่อเลี้ยงชั้นผิวหนังชั้นอื่นๆต่อไปอีกกรณีหนึ่งนั่นก็คือการไขมันด้านล่างอุดตันแล้วดันขึ้นมาด้านบน ไขมันจากด้านล่างนะคะที่เกิดจากอาหารที่เรากินเข้าไปค่ะคุณชอบกิน snack คุณชอบกินของทอดของมันแกงกะทิทุเรียนหน้านี้หน้าทุเรียนอาจารย์เห็นว่าโอ้โหคนกำลังสนุกสนานกับการกินทุเรียนหนักมากเลยนะคะต่างๆนานาของทอดของมันนะคะอาหารที่มีผงชูรสเยอะๆนะคะมีโซเดียมเยอะๆทำให้ร่างกายเกิดการบวมน้ำเกิดการกักตุนกองของไขมันอยู่ใต้ผิวหน้าหน้าอาจจะแบบว่า นอกจากหน้าหย่อนคล้อยจากก้อนผิวหนังแล้วยังเกิดการอุดตันค่ะเป็นก้อนไขมันเหล่านี้อยู่ใต้ผิวการนวดหน้านะคะจะช่วยสลายให้ก้อนไขมันเหล่านี้แตกตัวออกค่ะ สลายผังผืดนะคะสลายก้อนไขมันให้แตกตัวพอแตกตัวจะถูกดันขึ้นมาค่ะ ดันขึ้นมาตามท่อคุณดูท่อเหลืองๆนะเนี่ยค่ะ ไขมันก้อนใหญ่นะคะเกิดการแตกตัวออกมาตามท่อต่อมไขมันค่ะแล้วขึ้นมานะคะออกมาเป็นหัวสิวเล็กๆที่เวลานวดแล้วมันจะหลุดออกมาแบบนี้ เข้าใจไหมคะ เดี๋ยวเอาโมเดลเก็บก่อนนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อในเรื่องของการนวดสลายสิวนะคะไป มาค่ะนางแบบหลับไปเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้ มาทีนี้มาดูกันนะคะ จะได้เห็นชัดๆเนาะที่หน้าอกเลยดีกว่านะคะแต่เวลาอาจารย์ทำลูกค้าจริงๆไม่ได้ผ้าไม่ได้อยู่บนหน้าอกนะอันนี้คือต้องการให้ทุกคนเห็นชัดๆนะคะก็เลยวางไว้ตรงนี้เนาะ อาจารย์บอกเลยว่าออกแล้วนะคะ ออกแล้วนะคะจากการกดจุดเด่นต่อมน้ำเหลืองไปนะคะแล้วก็ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวนะ ที่ออกมานะคะตอนแรกนะคะอาจจะยังไม่ใช่หัวสิวที่ชัดเจนมันเป็นอะไรเป็นสิวเล็กๆค่ะเป็นไขมันอุดตันเล็กๆโอเคชัดเจนนะคะดูนะ ตอนแรกนะคะเดี๋ยวจะ ป้ายไปที่ผ้าจะได้เห็นชัดๆเนาะ โอเคนะคะ นี่ค่ะ นี่คือสิวเล็กๆที่ออกมานะคะสิวเซียนไขมันอุดตันสิวอุดตันคุณเห็นไหมหัวสิวเล็กๆนะคะ แล้วอะไรคะเซลล์ผิวเสื่อมสภาพค่ะเห็นไหมเห็นไหมนะคะจุดๆขาวๆเนี่ยแหละค่ะนี่คือเม็ดสิวจริงๆนะคะขาวๆเหลืองๆอ่อนๆเนี่ยแหละค่ะ นะโอเคค่ะขอบคุณมากค่ะนางแบบเป็นไงคะใช่ค่ะโอ้โหใครมีสิวมาเลยนะคะสิวเซียนสิวอุดตันสิวผดสิวอักเสบนะคะถ้าสิวอักเสบอาจารย์จะมีการเจาะหัวสิวออกซึ่งดีกว่าคุณไปเจาะเองมากๆเพราะถ้าคุณไปเจาะเองมันจะเกิดการเสี่ยงที่จะติดเชื้อเกิดการกระจายตัวของสิวและสิวอาจจะลามไปติดที่จุดอื่นนะคะเพราะฉะนั้นให้คนที่มีความรู้กดให้ดีกว่าและอาจารย์กดแล้วมีการมาร์คให้ด้วยนะคะและถ้าใครเพิ่มในเรื่องของการพ่นเปปไทด์ด้วยจะยิ่งเห็นผลชัดเจนว่าสิวของคุณมันจะหายไปเลยและที่สำคัญ ไม่วนกลับมาขึ้นจุดเดิมซ้ำๆเป็นไงคะ มันโคตรมหัศจรรย์นะแล้วคุณคิดดูนะวิชาแบบนี้คุณเอาไปแก้ปัญหาให้ผู้คนได้นะ นี่คือช่องทางทำมาหากินนะคะที่รักขาโอเคไหม อ่ะเพิ่งนวดไปได้นิดเดียวคุณดูที่ผ้านะ คุณดูที่ผ้านะคะ วันนี้อาจารย์มาให้ความรู้แล้วกันนะถือว่าแบ่งปันกันในช่วงที่สถานการณ์แบบนี้คนมองหาอาชีพกันเยอะอาจารย์จะบอกว่าทำไมร้านอาจารย์โบวี่มีลูกค้าทุกวันไม่เคยเลยที่จะเงียบนะคะไม่ว่าจะเป็นลูกค้า Delivery หรือลูกค้ามาหาที่ร้านมีทุกวันจริงๆนะคะก็อยากจะบอกว่าอันนี้ก็เป็นอีกวิชาชีพหนึ่งที่คุณจะเอาไปต่อยอดได้ ไม่จำเป็นจะต้องทิ้งงานเดิมของคุณแต่ถ้าคุณมีงานเพิ่มวันนี้นะคะ เขาเรียกว่าการทำแบบ side hustle คือการทำพ่วงข้างนะคะมีอาชีพอีกอาชีพหนึ่งที่มันมาต่อข้างๆให้คุณและทำให้คุณมีรายได้เพิ่มขึ้นโดยไม่ต้องทิ้งงานเก่า ก่อนที่จะสละแพลำเดิมคุณต้องมั่นใจกับแพลำใหม่ซะก่อนไม่มิฉะนั้นอย่าเพิ่งรีบ ถีบแพอันเดิมทิ้งเพราะว่าคุณอาจจะจมน้ำตายนะคะ เพราะฉะนั้นจะทำอะไรหาสิ่งที่มันทำควบคู่กันไปได้นะคะหารถพ่วงข้างของคุณนะต่อยอดสิจากเดิมทำอะไรอยู่นะคะจากเดิมทำอะไรอยู่ต่อยอดได้ไหมอีกสักอาชีพหนึ่งนะคะคู่กันไปที่มันไม่ต้องไปมันไม่ต้องแบบทิ้งงานเดิมแล้วไปทำต่อก็ขยายออกไปช่องทางการรับเงินกระเป๋าเงินเพิ่มขึ้น ดีกว่าจริงไหมจริงไหมคะคุณดูตอนนี้เลยนะ นี่เพิ่งจะนวดไปได้นิดเดียวนะคุณดูนะคุณดูสิวที่ออกมานะเป็นไงคะ เพิ่งนวดไปได้นิดเดียวนะออกจริงๆไหมเป็นเม็ดๆเลยไหม ซึ่งมันจะต่างกับ peeling gel ที่อาจารย์ test ให้ดูเมื่อช่วงก่อนนะอันนั้นมันจะเป็นก้อนๆใหญ่ๆนะคะก้อนๆใหญ่ๆเป็นเจลแต่อันนี้คือเม็ดสิวค่ะที่รักขา เม็ดสิวที่เรากดกันแบบหน้าดำหน้าแดงหน้าดำคล้ำเครียดแล้วมันไม่ยอมหลุดเนี่ยนะคะ กดกันจนแบบโอ้โหขึ้นรอยกดกันจนเป็นรอยดำกดกันจนเป็นรอยแดงนะคะ กดกันจนแบบน้ำตาเล็ดน้ำตาลาดนะคะก็แบบยังไม่ออกเลยน้ำตาไหลแล้วสิวยังไม่ออกเลยวันนี้เป็นไงคะ แค่นวดนะคะเดี๋ยวสอบถามนางแบบนิดนึงสอบถามนางแบบนิดนึงเดี๋ยวขอเอาไมค์ถามนางแบบก่อนนะคะ เป็นยังไงบ้างคะนางแบบเจ็บไหมคะอาจารย์นวด
ไม่เจ็บค่ะ
ไม่เจ็บเลย
ไม่เจ็บเลยค่ะ
สบายไหมคะ
สบายมาก
<laughs> สบายมากนะคะถ้าอาจารย์ไม่ได้นั่งพูดอยู่บนศีรษะเนี่ยจะหลับไหมคะ
อาจจะหลับ
<laughs> หลับแน่นอนเลยนะคะเคยแบบเอาพยายามเอาสิวของตัวเองออกไหมคะ พยายามกดไหม
พยายาม
แล้วมันออกยากไหมคะสิวเวลากด
ยากมากเลย
ออกยากมากเลยนะกดจนน้ำตาไหลบางทียังไม่ออกเลยใช่ไหมคะ
ไม่ออกค่ะ
แต่วันนี้นวดแล้วมันหลุดเยอะมากเลยเป็นไงคะมหัศจรรย์ไหมคะ <laughs> นางแบบอึ้ง อึ้งอยู่อึ้งอยู่นะคะโอเคออกเยอะมากใช่ค่ะ เดี๋ยวขอเหน็บไปก่อนนะมาเรามานวดกันต่อเดี๋ยวจะให้เห็นความมหัศจรรย์ต่อไปนะคะว่าเฮ้ย มันออกได้แบบอลังการงานสร้างมากแล้วไม่ต้องแยกนะคะว่าไอ้เม็ดเนี้ยมันคืออะไรนะคะอันนี้สิวนะคะไม่ต้องหาเนาะ <laughs> ไม่ต้องหานะเอาเป็นว่าเอาของเสียออกจากหน้าแล้วหน้าคุณเบาขึ้นหน้าคุณใสขึ้นหน้าคุณมีสุขภาพดีขึ้นต่อไปแต่งหน้าก็จะติดทนขึ้นนะคะผิวก็จะเนียนเรียบขึ้น รูขุมขนจะกระชับขึ้นนะคะ สีผิวจะเริ่มสม่ำเสมอปรับตัว ทีนี้ใครมีคำถามพิมพ์ลงมาได้เลยนะคะอาจารย์พร้อมตอบนะจุดนี้ในขณะที่นวดหน้านางแบบไปด้วยนะคะ นวดนะคะนวดครั้งเดียวหน้าใสตลอดชีวิตมีไหมคะไม่มีค่ะกว่าที่คุณจะสะสมการอุดตันต่างๆเหล่านี้นะคะและหลังจากการที่คุณนวดไปแล้วมันไม่ได้ว่าจะไม่อุดตันใหม่มันอุดตันใหม่ได้แต่ มันจะน้อยลงค่ะคุณค่ะคุณเข้าใจไหม ของเสียที่อยู่ใต้ผิวกับของเสียที่อยู่บนผิวโดนเอาออกแล้วการเกิดใหม่สะสมใหม่จะน้อยลงเพราะรูขุมขนกระชับขึ้น สุขภาพผิวดีขึ้นนะคะและ มันเกิดใหม่ได้เพราะว่าเรายังคงกินอาหารอยู่อาหารมีไขมันนะคะไขมันยังคงสามารถลำเลียงขึ้นไปบนใบหน้าได้อยู่เรายังคงใช้ชีวิตอยู่เจอฝุ่นควันฝุ่นละอองเนี่ยเจอกับมลภาวะฝุ่นนะคะและ ครีมที่ทาไปแป้งพับที่ทาแป้งฝุ่นที่ทาครีมกันแดดที่ทา สารพัดสิ่งที่เรายังเอาลงบนใบหน้าเพราะฉะนั้นมันไม่สามารถที่นวดครั้งเดียวแล้วหน้าคุณจะใสดีไปตลอดชีวิตไม่มีจริงนะคะตอบกันตรงๆนะจุดๆนี้เลยนะคะ ระยะเวลาล่ะคะอาจารย์ ห่างได้แค่ไหนนะคะอาจารย์แนะนำว่านะคะในช่วงแรกควรจะทำซ้ำทุก2สัปดาห์นะคะ ซึ่งไม่ได้มีคำตอบตายตัวว่าคนนี้ควรจะซ้ำกี่ครั้งถึงจะห่างมากว่านั้นได้ มันอยู่ที่ผิวเราค่ะนะคะนี่คือเรื่องของปัญหาผิวเฉพาะคนบางคนมีการอุดตันหนักมากนะคุณก็ต้องมาซ้ำระยะเวลาหนึ่งมากหน่อยเนาะเพื่อเอาที่มันอุดตันออกไปให้เยอะที่สุดแล้ว การเกิดใหม่ก็จะน้อยลงโอเคไหม ถ้าไม่มีสิวอุดตันสิวอักเสบก็แทบจะไม่มีโอกาสเกิดเลย แต่ถ้าสิวอุดตันเยอะโอกาสที่จะขึ้นวนซ้ำๆของสิวอักเสบหัวหนองที่มันจะทำให้คุณเป็นจุดด่างดำรอยดำรอยด่างและหลุมสิวบนใบหน้าให้คุณต้องรักษาไปตลอดชีวิตมันก็มีสูงค่ะเพราะฉะนั้นเอาสิวอุดตันออกเอาสิวเซียนออกนะคะหน้าจะเนียนนุ่มขึ้นรูขุมขนกระชับขึ้นผิวกระจ่างใสขึ้นนะคะแล้วก็สุขภาพผิวดีขึ้นนะคะดูดซึมกินพวกครีมบำรุงได้ดีขึ้นมากๆเลยนะคะ เนาะรูขุมขนก็จะแบบโอ้ยมองแทบไม่เห็นเดี๋ยวหลังจากนวดเสร็จนะคะ อาจารย์จะมีการมาร์กหน้าด้วยดูนะ มีการมาร์กหน้าให้ด้วยพอมาร์กหน้าเนี่ยจะเห็นได้เลยว่าโอ้โหรูขุมขนคุณแบบกระชับแน่นแล้วหน้าขาวทันทีอ่ะคุณดูตรงนี้นะ ดูตรงนี้นะคะ คุณเห็นไหมเห็นไหมดูที่นิ้วนะคะ เห็นไหม นี่นะคะ เห็นไหมเห็นไหมกระดกกระดกขึ้นมาเนี่ยนะคะ นี่คือเม็ดสิวนะคะ แล้วก็เซลล์ผิวเสื่อมสภาพไขมันอุดตันทั้งหลายนะคะ โอเคไหมคะ get ไหมคะเบาหน้าแทนเลยใช่ไหมคะพอเอาของเสียออกไปหน้ามันก็จะเบาอะนะคะ หน้ามันก็จะแบบว่าผิวมันก็จะดีขึ้นเนียนนุ่มขึ้นนะคะ แบบรู้สึกได้ทันทีด้วยนะ อาจารย์กันบอกเลยว่าแบบ คุณใช้ทำกินได้ตลอดชีวิตของคุณเลยเพราะว่าตราบใดที่โลกใบนี้ยังมีมนุษย์อยู่นะคะคำว่าสิวหรือว่าหน้าหมองคล้ำรูขุมขนกว้างนะคะ ผิวหน้าหยาบกร้านนะคะ ไม่มีทางหายไปจากโลกใบนี้เลยนะฉะนั้นคุณเรียนหนึ่งครั้งนะคะ แล้วคุณก็เอาไปหากินทำเงินได้ตลอดชีวิตค่ะ โคตรของโคตรดีนะคะ เมื่อวานก็ในขณะที่อาจารย์กำลังไลฟ์อยู่เนาะก็มีคนพิมพ์ถามเข้ามาในแชทเนาะไม่กล้าถามหน้าไลฟ์นะคะเขินนิดนึงนะคะ ก็ถามเข้ามาในแชทโอเค วันนี้อาจารย์มาตอบให้แล้วเนาะเรื่องของการนวดสลายสิวนะคะอ่ะ อาจารย์คะเรียนไปนะคะ แล้วแบบมันจะทำเงินได้จริงอ่ะคุณดูแล้วกัน ถ้าคุณมีวิชาแบบนี้ติดตัวนะคะ คนโดยเฉพาะคนที่แบบเอ้ยมีประสบการณ์ของการแบบมีวิสัยทัศน์อยู่แล้ว ถ้าคุณเป็นคนมีวิสัยทัศน์อยู่แล้ว คุณมองแค่นี้คุณดูขาดแล้วแหละเนาะโอ้มันทำเงินได้จริงหรือไม่จริงเนาะ แล้วถามว่ามันง่ายมันทำได้ไหมในยุคนี้ทำได้ค่ะคุณ ไม่ว่าจะยุคไหนก็ตามมันทำได้หมดแหละมันอยู่ที่ใจเราค่ะที่รักขาเนาะวันนี้ถ้าคุณนั่งอยู่เฉยๆรอให้ทุกอย่างมันดีขึ้นไปเอง สิ่งที่มันไม่ดีขึ้นคือชีวิตเราค่ะ เนาะสิ่งที่มันไม่ดีขึ้นคือชีวิตเราเขาวัดทุกวันนี้นะแม้กระทั่งมนุษย์เงินเดือนยังไม่มั่นคงเลย มนุษย์เงินเดือนยังไม่มั่นคงเลย บางบริษัทรอวันโดนไล่ออกนะคะ บางบริษัทหยุดแล้วการขึ้นของเงินเดือนต่างๆเนาะ นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้คุณหาพ่วงข้างของคุณหรือยัง หาพ่วงข้างที่จะสร้างรายได้ของคุณหรือยังเนาะ และคนที่ต้องการในเรื่องของงานต่อการรับบริการแบบนี้ล่ะ ก็ลองดูเอาเนาะว่าวันนี้ผ่านการกดสิวมาแล้วเท่าไหร่นะคะ หน้าเริ่มมีหลุมหรือยัง มีจุดด่างดำหรือยัง แสบหน้าไหมโดนยาเคมีมานานๆนะคะ ก็ลองพิจารณาดูเนาะถ้า คิดว่าอยาก ชอบในเรื่องของความเป็นธรรมชาติก็แล้วกันเอาเป็นว่าให้ธรรมชาติและวิธีการทางธรรมชาติบำบัดให้คุณแบบเห็นผลทันทีแบบนี้นะคะ นี่ก็คือตัวเลือกอีกตัวเลือกหนึ่งที่อาจารย์ว่ามัน work มากๆเลยนะคะ ที่สำคัญมันสบายคุณไม่ต้องเจ็บอ่ะ มันสบายมากๆนะคะ ไม่ต้องเจ็บเลยเนาะลองดูเนาะ มันทำได้บ่อยโดยไม่ต้องเสี่ยงกับการมีสารเคมีอะไรสะสมบนใบหน้าเลยนะคะ ดูนะคะ เทียบกับผลลัพธ์ที่คุณได้เนาะ ไปกดสิวนะคะทั้งหน้าเท่าไหร่นะคะได้กลับมาคือต้องไปซื้อยารักษา รอยดำเพิ่มนะคะ ดีไม่ดีถ้าเป็นหลุมสิวคุณต้องไปเลเซอร์ไปทำในเรื่องของการจี้หลุมสิวเพิ่มอีกเพราะว่าลูกค้าของอาจารย์ที่เข้ามาปรึกษาก็เจอเคสแบบนี้มาเยอะเหมือนกันนะคะ แล้วก็พอไปทำเหล่านั้นไปเจอยาเคมีเยอะๆนะคะผลที่ได้กลับมาคือผิวบางแล้วก็ มีฝ้าเป็นของแถมนะคะ แต่วิธีนี้ไม่ได้ทำให้ผิวหน้าบางนะคะจะทำให้ผิวคุณแข็งแรงขึ้นนะคะ โอเคกระจ่างแจ้งชัดเจนเปเวอร์ดูเลยค่ะ เป็นไงคะ เป็นไงคะเยอะไหม คุณพระ เยอะไหมอันนี้ยังไม่ถึงหน้าผากนะคะอันนี้แค่บริเวณคางกับหน้าแก้มนะคือแค่กรอบหน้าด้านหน้าแก้มกับคางยังไม่ได้ไล่สิวเซียนที่จมูกยังไม่ได้ไล่สิวที่หน้าผากและขมับนะคะอาจารย์โบวี่เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะทุกคนต้องผ่านมันไปให้ได้นะเราต้องปรับตัวค่ะยุคแบบนี้นะคะไม่ได้เป็นเวลาที่เราจะนั่งนั่งนอนนอนแล้วก็รอให้มันผ่านพ้นไปเพราะถ้าเรารอให้มันผ่านพ้นไป ค่าใช้จ่ายมันยังต้องมีเรายังต้องกินเรายังต้องใช้ค่าน้ำค่าไฟค่าเช่าบ้านค่าเช่าร้าน ลูก พ่อแม่หรือตัวเราเองยังต้องกินใช้ทุกวันเพราะฉะนั้นคุณต้องหาช่องทางการทำเงินมากกว่า1ช่องทางแล้วค่ะวันนี้ อาจารย์คิดว่า วันนี้จะเป็นอีก ไอเดียหนึ่งนะเอาไปให้หลายๆคนที่กำลังมองหา คนที่ไม่ท้อแต่คุณจะต้องขึ้นมาเป็นอินทรีแล้วบินไปให้ได้ค่ะไม่ว่าลมมันจะแรงแค่ไหนก็ตาม เราจะผ่านมันไปด้วยกันโอเคไหมคะเราจะผ่านมันไปด้วยกันเนาะเป็นกำลังใจให้คนสู้ชีวิตทุกคนนะคะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในไลฟ์วันถัดไปนะคะใครมีคำถามอะไรถ้ามาดูย้อนหลังพิมพ์ไว้ได้หรือไปถามในแชทก็ได้แต่จริงๆอยากให้มาถามหน้าเฟซเพราะอะไร คำถามของคุณอาจจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่มาดูย้อนหลังอีกหลายๆคนเขาอาจจะมีคำถามเดียวกันกับคุณแต่เขาไม่กล้าถามแต่คุณเป็นผู้กล้าไงคุณถามมาอาจารย์ตอบไปคนที่มาดูย้อนหลังเขาก็จะได้อ่านคำตอบของคุณด้วยคำตอบของอาจารย์ด้วยคำถามของคุณด้วยเป็นประโยชน์ค่ะนี่ก็คือการทำบุญอย่างหนึ่งการสร้างประโยชน์ให้สังคมโอเคไหมอ่ะก่อนจะปิดไลฟ์เดี๋ยวมาดูใกล้ๆกันอีกทีนะคะว่าที่ศีรษะนะคะว่า สิวที่ศีรษะจะออกเป็นแบบไหนดูนะ นี่ค่ะที่รักค่ะ เป็นเม็ดเลยจ้า เห็นไหม เห็นชัดหรือเปล่า เดี๋ยวนะคะต้องเอาบังมือบังหน้าก่อนถ้าไม่บังหน้ามันมองไม่ค่อยเห็นเนาะเป็นเม็ดๆเลยนะคะดีดลงไปบนผ้าค่ะ แล้วมาดูที่ผ้ากัน ชืบจะร่วงหรือเปล่า ชืบสิวจ้าสิวร้อนๆจ้า โอเคไหม ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ